สวัสดีครับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านที่เผลอคลิกเข้ามาดูคลิปนี้และจากนี้คือเรียกว่าเป็นคลิปป้ายยาแล้วกันนะป้ายยา Yanagi นั่นเองนะครับหลังจากนี้จะมีคำหยาบอยู่พอสมควรดังนั้นโปรดเตรียมใจและใช้พิจารณา โปรดเตรียมใจและใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยก่อนอื่นต้องบอกสำหรับท่านที่คิดว่าจะเปิดตัวละครนี้นะครับจะใช้เพชรที่หามาได้ด้วยความยากลำบากเปิดตัวนี้ดีไหม งั้นฟังเสียงผมพูดชัดๆนะครับ มึงเปิด มึงเชื่อกูดิ มึงคิดว่าตัวเองต้านทานสิ่งนี้ได้เหรอ อย่างที่ท่านเห็นแค่โมเดลตัวละครข้าพเจ้าก็เชื่อว่าตกได้หลายท่านแล้วครับ กูคือหนึ่งในนั้นแหละแต่ถ้าถามว่าตัวละครนี้เปิดดีไหม มึงเปิดโอเคนะ อ่ะจบคลิปเลิกย้าย เฮ้ยแต่ว่า จะตัดเลยมันก็สั้นเกินอ่ะพูดสักหน่อยแล้วกันแต่พี่ครับผมอยากเก็บเพชรไว้เปิดไลเตอร์ครับ ต่อจากนี้นะเป็นคลิปป้ายยา ทุยต่อจากนี้จะเป็นคลิปป้ายยา Yanagi นะครับห้ามพิมพ์ชื่อตัวละครผู้ชายลงในคอมเมนต์อ่ะไม่งั้นกูโกรธ ก่อนอื่นต้องบอก mechanic การเล่นของ Yanagi ก่อนนะครับเธอเนี่ยจะเล่นอยู่กับ damage หนึ่งที่เรียกว่า disorder ก็คือการที่เกิดปฏิกิริยาธาตุ2ชนิดขึ้นพร้อมๆกันบนตัวมอนนะครับแต่ว่า Yanagi เนี่ยจะพิเศษตรงที่ disorder ของเธอสามารถทำได้ด้วยตัวของเธอเองนะครับแล้วเธอก็สามารถ trigger disorder ธาตุไฟฟ้าของตัวเองได้ด้วยตามปกติแล้วเนี่ย damage disorder เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่า Yanagi เนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงอะครับไม่นิดหรอกพิเศษเยอะเลยตรงที่ได้ buff จากผู้พัฒนามาด้วยทำให้เสริม damage disorder เข้าไป 3,200 ก็คือ ในคลิปคนไทยอ่ะมันบอกว่า 3,200 แต่ในคลิปฝรั่งอ่ะบอกว่า 3,750% นะครับของความชำนาญธาตุก็อย่างที่ เห็นนั่นแหละมันก็ยังเป็น leak อยู่เนาะข้อมูลของคนไทยของฝรั่งบางทีมันยังไม่ตรงกันเลยก็ไม่ต้องไปสนใจ leak พวกนี้มากรู้แค่ว่ามันประมาณ 3,000 กว่าเนี่ยก็ถือว่าแรงมากนะครับ ก็ไม่รู้ใครถูกนั้นอย่าไปเชื่อ leak เยอะนะครับสำหรับท่านที่ว่าโอ้โหขนาดข้อมูลยังไม่แน่ไม่นอนเลยจะตัดสินใจเปิดดีไหมเนี่ย กูบอกให้มึงเปิดกูบอกมึงตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไอ้สัสดังนั้น 3,200 นั้นถือว่าเป็น damage disorder ที่ทำให้ตัวละครนี้ค่อนข้างแรงมากนะครับ damage หลักล้านเนี่ยทำได้ในเวลาไม่ถึงนาทีนะครับทำเอาจูหยานของผมเนี่ยนอน ID ไปเลย พี่ขอโทษนะพี่รักน้องนะแต่ว่าใจพี่ได้ไปอยู่กับคนใหม่แล้ว ซึ่งอธิบาย Damage Disorder นิดนึงแล้วกันนะครับ Damage Disorder เนี่ยแต่ละธาตุก็ทำ damage ได้แตกต่างกันตามตารางที่ผมได้ให้ไว้นะครับ มันก็คือการที่ธาตุ2ธาตุมาเจอกันแล้วก็เกิดเป็น Burn Shock หรือ Corruption ต่างๆเนี่ยก็จังหวะนี้นะครับ มี คนดูสายลิงงงกันแล้วนะครับ กูก็งงไอ้เหี้ยกูไปเอาของเขาไปอีกทีดึงช่างแม่ง เอาเป็นว่ามึงทำ disorder ให้ได้บ่อยๆก็พอนะครับ ซึ่ง damage นี่ก็จะแรงจากอะไรเดี๋ยวให้บอกท้ายคลิปนะ skill ที่พิเศษของเธอนะครับ มัน อยู่ที่ skill EX หรือ skill พิเศษนั่นเองนะครับ Yanagi เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถพิเศษในการสลับท่าทางนะครับ ระหว่างสองรูปแบบ รูปแบบที่ 1 อ่านว่า
Urine.
แล้วก็อีกท่าทางหนึ่งเรียกว่าคาเกนกูอ่านคาเกนแล้วกัน ซึ่งแต่ละท่าทางก็ทำให้ผมค่อนข้างที่อวยหนักมาก เฮ้ยมึง <laughs> กลับมาก่อน จะให้ buff ที่แตกต่างกันแต่ละท่าทางนี่จะให้ buff ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นโหมดโยเรนเนี่ยก็จะ เพิ่ม damage สายฟ้าให้กับการโจมตีของเธอเนี่ย10%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น คาเกนเนี่ยก็จะเพิ่มการเจาะเกราะของเธอให้ 10%นะครับ buff พวกนี้จะอยู่นาน 8 วินาทีนะครับ แต่ประเด็นก็คือเราจะต้องอาศัยการสลับท่าทางของเธอเนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยง buff ทั้งสองเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัว Yanagi เนี่ยก็จะต้องเล่นกับการสลับท่าทางของเธอนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยง buff ทั้งสองอย่างนี้ให้อยู่พร้อมกันตลอดเวลา ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ที่ขอบซ้ายบนของจอนะครับ ว่ายังมี buff อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดจู่ๆ buff หายไปเนี่ยก็ขอให้รู้ว่าเราควรที่จะกดแตะ skill EX นะครับ มันกดแตะนะ ตอนมันเทาอยู่มันก็จะเปลี่ยนท่าทางไปแล้วก็ทำให้ buff กลับมานะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรากดแตะเพื่อเปลี่ยนท่าทางเนี่ยเราจะเข้าสู่การโจมตีปกติ 3 4 5 ที่เป็น damage ไฟฟ้าทันที บอกก่อนว่าการโจมตีของเธอในฮิตที่ 1 แล้วก็ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีปกติที่ไม่ได้มีความแรงอะไรเลยนะ ดังนั้นเนี่ยพยายามโจมตีเฉพาะ damage ครั้งที่ 3 4 5 ก็พอ ซึ่งมันจะเข้า 3 4 5 ทันที ถ้าเกิดเราสะกด กด skill E อยู่แล้ว ดังนั้นก็เป็น mechanic ที่ช่วยให้การเล่นนั้นสะดวกขึ้นนะครับ ตี 3 4 5 กด skill E ปุ๊บ แล้วก็ตี 3 4 5 แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าไปตี 1 2 นะ และถ้ากดค้างล่ะ นี่คือความพิเศษของเธอนะครับ พิเศษที่สุดก็ตรง skill กดค้างของ skill พิเศษนี่แหละ จะทำการพุ่งไปโจมตีข้างหน้านะครับ พุ่งโจมตีไปข้างหน้าแล้วก็ โจมตีลงจากอากาศ พร้อมกับสลับท่วงท่าด้วยในจังหวะนี้นะครับ คือ มึงมีใจหวั่นไหวอะ <laughs> เข้าสู่สถานะ แล้วก็จะเข้าสู่สถานะชิราบันโช 15 วินาทีนะครับ ซึ่งจังหวะเนี้ยเมื่อเข้าสู่สถานะนี้นะมึงสวมบทลิงได้เลยเว้ย ก็คือทุกการโจมตีของเธอจะเคลือบไฟฟ้าแล้วไม่ต้องคอยสลับคิดเยอะแล้วครับ ก็ใช้สมองอะไรไร้สาระ ซึ่งมันก็จะมีข้อดีเมื่อการโจมตีเป็นรูปแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็จะช่วยสะสม Anomaly ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้า buff หมดเนี่ยก็ต้องกดแตะเพื่อ แต่ว่ายังไงก็ต้องเลี้ยง buff 8 วินาทีอยู่ดีนะ ทางนั้นถ้า buff หมดก็ต้องกด skill E ปรับกลับอยู่ดีนะครับ แล้วก็ที่บอกว่า damage ที่ได้รับ buff จากผู้พัฒนา 3,200%เนี่ยก็อยู่ที่ skill กดค้างนี่แหละ ทันทีที่กด skill กดค้างปุ๊บเนี่ย จะทำให้ศัตรูที่ ติด Anomaly อยู่เนี่ยโดน damage Disorder ทันทีนะครับ ซึ่งเป็น damage ก้อนใหญ่เลยแหละ จากความสามารถเพิ่มเติมของเธอแล้วก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเล่นกับตัวละครที่เป็น สายไฟฟ้าหรือธาตุผิดปกติเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ความสามารถในการสะสม Anomaly นะครับเพิ่มขึ้นอีก 45%ซึ่งเยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมาก ดังนั้นตัวละครตัวนี้ก็เหมาะกับการเล่นไฟฟ้าหรือเล่นกับธาตุผิดปกติเหมือนกันนั่นเอง อีกอันนึงคือ ulti ulti ก็คือ skill E skill พิเศษนี่แหละ ก็คือก๊อปมาวางเลยนะครับ ดังนั้นตัวละครนี้จะใช้ skill พิเศษเป็น damage หลัก เพื่อเก็บเกจได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความพิเศษของน้องไปอยู่ที่ skill ulti นะครับ โอ้โห กว่าจะเก็บเกจได้บางทีกว่าจะได้ใช้ก็นานนะครับ เพราะงั้นถ้า damage หลักมันอยู่ที่ skill พิเศษเนี่ย ตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่มีแววรุ่งเลยนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไม Yanagi เนี่ยถึงทำ damage ได้เป็นล้านได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ skill E ได้หลายครั้งนั่นเองดังนั้นสรุปวิธีการเล่นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครอะไรก็ได้นะครับทำให้ติดสถานะ ไวๆก่อน เช่นเบอร์นิกลีน่าไพเปอร์นะครับ เพราะเป็นตัวละครสาย Anomaly แปะธาตุเร็วด้วย พอติดสถานะแล้วนะครับ buff ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เปิดเกาะอะไรก็ตามนะครับ กดมาเล่น Yanagi เนี่ยให้กด ulti ไปก่อนเลยนะครับ เพื่อแล้วก็จะทำให้เกิดสถานะ disorder ทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด skill พิเศษนะครับ เพื่อทำให้เกิด damage disorder อีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็โจมตีปกติ 3 ครั้งนะครับ 3 4 5 แล้วก็กด skill พิเศษอีก 1 ครั้ง เกิด damage disorder อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด 3 4 5 อีก ซึ่งถ้าเกิดจังหวะนี้นะครับ skill E skill พิเศษเราหมดแล้วเนี่ยก็เราก็วนกลับไปเพื่อเล่นตัวละครตัวอื่นแปะธาตุแล้วก็ทำ buff ใหม่วนไปเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับของอัพเจนะครับ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยตาม ก่อนอื่นเราควรจะอัพความสามารถ talent ข้างบนให้เต็มก่อนเนาะแล้วค่อยมาอัพ skill พิเศษ อัพ ulti แล้วก็โจมตีปกติไว้ท้ายเพื่อน แผ่น disc ผมเห็นมาเยอะมาก มันมีทั้งแบบแผ่นเหลืองแผ่นเขียวที่ดูตามคลิปฝรั่งอะนะ Freedom Rule เอย Chaos Jazz เอยเอาเป็นว่าอ้างอิงจาก Damage Disorder แล้วกัน Damage Disorder นะครับ มันจะแรงมาจากไม่กี่ปัจจัย อย่างแรกก็คือเลเวลของตัวละคร เราควรจะอัพตัวละครนี้ให้สุดที่เลเวล 60 แรงจากเลเวลนั่นเอง อย่างที่ 2 คือการควบคุม Anomaly จะช่วยให้ตัวละครสาย Anomaly เก็บเกจได้เร็วขึ้น อย่างที่ 3 คือความชำนาญธาตุความชำนาญ Anomaly นั่นแหละก็จะช่วยให้แรงคือการควบคุมอ่ะช่วยเก็บเร็ว ความชำนาญอ่ะช่วยให้แรงนะครับ Pen Ratio นะครับรองลงมาก็เป็น Pen แล้วก็สุดท้ายก็ ATK นะครับ ในช่อง Dis นะครับผมแนะนำว่าตัวละครสาย Anomaly ทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือช่อง 4 จะใช้เป็นความชำนาญ Anomaly นะครับ ช่วยให้เกิดความแรงนั่นเอง ช่อง 5 ใช้เป็น Pen Ratio นะครับ แล้วก็ช่อง 6 เนี่ยใช้เป็นการควบคุม Anomaly นะครับ ช่วยให้สามารถเก็บเกจได้ไวขึ้น status เสริมนะครับ status รองเนี่ยก็ ใช้เป็นความชำนาญธาตุนะครับ คือความชำนาญ Anomaly นั่นแหละ แล้วก็รองลงมาเป็น Pen นะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่ ATK อัตราคีความแรงคีไม่ต้องไปสนใจมันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่า Anomaly เนี่ยมันไม่สามารถที่จะติดคีได้นะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจคีหรอก แล้วก็ปั้นแค่ Anomaly นั่นแหละฟังดูเหมือนมีความรู้ใช่ไหมล่ะ กูก็ลิงเหมือนมึงไอ้สัตว์ <laughs> กูถาม ChatGPT มา อ่ะสรุปตัวละครนี้เลยแล้วกันนะครับ damage หลักจะอยู่ที่ skill พิเศษนะครับ อยู่ที่การทำ Disorder เป็นหลักเลย วิธีการเล่นเนี่ย ก็ทำการแปะธาตุศัตรูก่อนด้วยเบอร์นิหรือตัวละคร Anomaly ใด ๆ ที่สามารถแปะธาตุจากนอกสนามได้ ซึ่งในตอนนี้ก็มีแค่เบอร์นิกนะ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือต้องใช้เป็นตัวไฟฟ้า เช่นลีน่าครับแปะธาตุได้ก็เป็นสาย Anomaly เหมือนกันก็จะแปะธาตุค่อนข้างเร็วนะครับ พอแปะธาตุได้แล้วเนี่ยก็ พอแปะธาตุได้แล้วแล้วใส่ buff อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนกลับมาเป็น Yanagi นะครับ เพื่อทำการกด Ultimate Disorder ครั้งที่ 1 จากนั้นก็ทำการกด skill EX หรือ skill พิเศษไปแล้วก็ฟัน 3 4 5 แล้วก็ skill EX ครั้งหนึ่ง3 4 5 คือใช้จนกว่าหลอดพลังงานจะหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับไปแล้วก็เล่นตัว buff ตัวอื่นวนต่อไปแล้วแปะสถานะใหม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดตัวละครนี้ดีไหมนะ มึงเปิด มึงฟังกูชัดๆนะ มึงบอก กูบอกมึง3รอบแล้วไอ้เหี้ย